ปฐมฤกษ์บวชงานบุญประเพณี บ้านวังมวยประจำปี 68 เหยี่ยวราตรีเจ้าเวหะเจ้าอินทรี
นะครับ
ขอตัวผู้ตัวตาจะที่จะฐานอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ
เรดาร์โตโตทำการนะครับบังแรก
ขอการจุดบั้งไฟในมือนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตั้งแต่บั้งแรกไปจนถึงบั้งสุดท้าย บั้งไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆเหยี่ยวเย่หา เจ้าอินทรีขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป
โอ้ตึงตึงแล้ว
หาสั้น
ตึงตึงแล้ว
อุ้ยมาปล่อยแห้งครับแท้
โอ้ยนะครับ เจ้าอินซีเยาเวหะเยาลาตี
หางเด้อจันจางเพราะว่าปล่อยบั้งไฟแห้งมันหางกล่องบ่ทันครับ แต่กะสมบูรณ์ทุกอย่างละองศาพอประมาณ
ครับประมาณ 80แผลเดียวนะ280แผลเดียวมั้งนี่
แก้ไขได้ครับพอเป็นอย่างอาจารย์สร้างแก้ไขได้นี่มันเป็นบางแรก ตัวใหญ่เลยครับ ฟันย่างอยู่ตลอดทางครับเหยี่ยวเวหา ไอเหยี่ยวราตรีเจ้าอินทรี ไปบ่สุดพี่น้องมันไปบ่สุดเพราะว่าหางมันตอบบ่ทันครับไฟออกโตแห้งเหลือเกิน
อยู่บ้านวังมวยนะครับ
เบิ่งตัวเลขผู้ใดสิลุ้นตลาด กับตั้งตัดสินลาไปนำตอนที่จะได้
โอ้โตบ่ไก่ตัวนี้ โคโลแล้ว
70 คะแนน
เต็มซูมแล้ว
กลางปากขาวกันแก่งๆจ้ำๆพี่น้อง
เต็มซูมแล้วตัวนี้
กลางปากเขากันจ้ำๆไต่ความยอดสูง3 วาโดยประมาณ เสียดายน้ำหนักหางเนาะจำจังเนาะ สีจังกับที่น้ำผมนี่แหละพี่น้อง เสียดายครับกลับไปสุด กลับไปได้ดีไปได้สุดๆนี่เลข400นี่ เพราะเอากาให้นะครับ หางอยู่สภาพแบบนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ไปบ่สุด ไปสะดุดก่อนครับ ใต้ปากขาวย่อยๆพี่น้องคือตำแหน่งหางครับให้กำลังใจในบางในลำดับต่อไปครับแก้ไขปัญหาอาจารย์จาง ให้มันอ่อนอีกนิดนึงนะครับ
อยู่ใส่ระวังไฟ
หรือถ้าปล่อยแห้งแบบนี้มันต้องใส่หางแข็งนะครับนี่คือขอแนะนำความคิดเห็นของผมโดยส่วนตัวดอกว่า เพิ่งจะได้130ครับ ไม่ไหวครับไม่ไหว อันนี้ปากขาวก่อนตั้งตรงโน้เป็นปากเป็นงามนี่พี่น้องคือปาก นี่อย่างนั้นนะละฝังตัวลงมาแล้วครับ เลือดนักสูมีเกินร้อยสำหรับทีมงานของเจ้าอินทรี เหยี่ยวราตรีครับมื้อนี้สู่แล้วสู่บ่ไหว อันนี้ปลาขาวฟันเกียนฟันสุดท้ายนะพี่น้องฟันใส่มือเด้อนะตั้งตัวลงมาแล้วครับ รอเวลาจริงครับ แขนเพื่อนรักเอ้ย ปล่อยแห้งกดง่าย ยังทำเวลา ไปไม่พี่น้อง ลดระดับต่ำลงมา
ตึง
ตึง180คะแนน
180 คะแนนนะครับเหยี่ยวราตรี
ฐานที่หนึ่ง
เจ้าอินทรี
เป็นทีมงานไทยครับฐานที่หนึ่งครับแจ้งความในการเลย
นะครับบั้งแรกเปิดงานนะครับ